นาฬิกา วนไปอย่างนี้เหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วพอดูบนเวทีแล้วมันอาจจะต้องกว้างกว้างกว่านี้มาก เท่ากับว่าจะออกไปอย่างนี้น้องเอมมาอยู่แทนที่ฝั่งนี้ให้ balance ใช่ไหมคะหัดอ่าทำท่านี้ไม่เดี๋ยวนะ ตืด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 
หาไม่เจอเลยประสาน
You build me up, you break me down.
ทำอันที่สองก็ได้นะ ทำอันที่สองก็ได้นะดีแล้ว
Me up, you break me down. My heart is pounding, you got me. With my hands up, you got me now. You got that sound and you got me. You build me up.
ต้องต้องเดินแค่สี่
เดินแค่สี่เดียวโอเคมา
ก็ ระหว่างที่เพลงมัน dim ลงใช่ไหมคะเด็กๆก็เริ่มเปลี่ยนเลยนะฮะให้ถึงที่มีเวลาแค่สี่จังหวะตั้งแต่ที่น้ำร้อง นะ แล้วคนหลังนะคะทำท่าเดี๋ยวนะลองเดินก่อนดีกว่า
ลองเดินสี่จังหวะให้ได้ก่อน
You build me up, you break me down. My heart is pounding.
อ๋องานเต้นตั้งแต่ My Heart
ดาว My Heart
หรือว่าดาว ดาวทันไหมเนาะ
ไม่น่าทันนะ
เผื่อเนาะเผื่อเวทีเนาะ My Heart นะลูกคนหลังนะคะนั้นลองไป
นะ
My Heart อ๋อ ต้องลองด้วยเหรอ
ค่ะเอ็มคอรัสค่ะ
ร้องด้วย
อ๋อ ด้วยสุดฤทธิ์นะลองดูนะอ่ะฮะงั้นก็แค่นี้ก็ได้ลูก My Heart แล้วก็นั่งลง
It pounds.
ขาซ้ายซ้ายขวา
Yeah, you got
ที่เอ๊ะจักรจันทร์ทีละข้างลูกปุ๊บซ้ายก่อนนะคะ
อันนี้ใช่ไหม
ซ้ายขวา
ซ้ายก่อนแล้ววางขวา
เออแต่ว่าอยากให้เห็นโม moment เนี้ยนานเกินไป
มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูชุดด้วยนะ เดี๋ยวคุณครูแก้ให้ ถ้าหนูใส่กระโปรงก็ไม่ต้องท
อยู่นั่งนี้ก่อน อ่ะ เปิด
ำทีละขาลูก
เปิดเข่า
ไม่
ยกตัวขึ้น
แกอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวสอนให้
เออไม่ดี
เอาใหม่นั่งอย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็จะหยุดอยู่
อ่ะนั่งอย่างนี้ ตอนนี้ตอนนี้หนูนะดูนะ หนูทำอย่างนี้ ทิ้งอย่างนี้ หนูยกตัวขึ้นอย่างนี้แล้วเหวี่ยงลง
ใช่เปลี่ยนขา
ถูกดีขึ้น
อย่างนี้จักรจันทร์ ทีละข้างลูก พออันนี้อันนี้มาใช่ไหมคะ ขานี้มาปิด เออ ใช่
ดีขึ้นแต่คราวนี้ทำตรงนี้ให้ชัดหน่อย
สวย
ปึ้ง
ปะปะเปิดทีละข้างครูออยหมายถึงว่าให้ขามันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงว่า ซ้ายขวา
อืม
ให้เห็นทีละข้าง
ดีขึ้น แต่ต้องซ้อมนะ
เออ ต้องทรงตัวให้อยู่นะ
หนูห้ามเอาตัวไป
ซ้ายขวา เออ อย่าอย่าเอา
หนูยกตัวขึ้นวางหลังตรง
เอวหัวเราะน้อง
ปึ้งเออนั่นแหละ
ไม่กล้า
มาต่อ
เอาใหม่นะ
อ่ะหนึ่งสอง
ลองว่าไงนะ
My heart
Me up,
You break me down my heart is down that you got me เราขึ้น
got me ไม่ต้องลงท่านี้
เจอเจอ
เป็นจันแล้วนี่ อันนี้จันร้องเหรอ
อ๋อ
จันร้อง
งั้นจันก็ขึ้นมาเป็นท่านี้ตอนขา
ฉันแค่ที่ตลกดี
โอ้น่าสงสาร
โคตร
With my hands up.
ไม่ได้อะต้องไปดาวอะ
เออ ใช่ไหม
เป็นตัวดูดสายตาไว้ก่อน แล้วก็จะเดินเท่ๆขึ้นมาปั๊บเล่นกับคนดู หลังจากนั้นครับบทแรกครับร้องว่า You cast a spell on me on me โอเค โอเคสองคนนี้ครับ ยืนนิ่ง ๆ ไว้ก่อนนะครับ You cast a spell on me spell on me คำว่า spell on me ให้เล่นกับคนดูว่าสาปฉันนะครับ spell on me ไล่มนต์แต่ฉัน spell on me โอเคครับ หลังจากนั้นครับ You hit me like the sky fall on me fall on me โอเค You hit ย่ำส้นเท้าอย่างนี้ครับ อ่ะย่ำส้นเท้า อ่า อ่าย่ำก่อน ย่ำส้นเท้า ย่ำ ย่ำ ยกย่ำ ยกย่ำ ยกให้สูงก่อน แล้วก็ย่ำ อ่ะ คราวนี้พอยกสูงเสร็จปุ๊บครับ ปล่อยสะโพก มันจะเป็นสะโพกอ่อนอย่างนี้กับอย่างนี้ ดูนะครับ ร้องว่าอะไรนะ
อ่า you can you hit a
You cast a spell you cast a spell on me spell
you hit me like the sky
อ่ะ you hit me like the sky โอเค You hit me like the sky เออ no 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 no
You hit me like sky fell on me fell on me
you hit you you hit me the sky fell on me fell you you hit me like the fell on me fell on me โอเค
มัน
You hit me you hit me da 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 da
มัน
เร็วเร็วช้า ช้า ย่ำย่ำช้า ช้า
You hit me like the sky fell on me fell on me
หนึ่งสองสาม ปุ่ม ปุ่มปึ๊บปึ๊บเวลาทำท่านี้มันจะต้องมีความความกวน อันนั้นจะดูระวังคอ ยืดขึ้น เอาใหม่ครับหนึ่งสองสามไปย่ำส้น เท้า
You hit me like the sky fell on me
คล้ายๆอย่างนั้น แต่ว่าเวลาทำสองครั้งแรกเร็ว ย่ำขวา ย่ำซ้าย ช้า เหยียบซ้าย เหยียบ โอเคหนึ่งสองสามไป ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายหนึ่งสองสามขวา ซ้าย ขวา ซ้ายอีกทีครับหนึ่งคออย่าออกหนึ่งสองสามไป ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายอีกทีหนึ่งสองสาม ตึดตึดวึบ
You hit me like the sky fell on me fell on me
วึบ ได้ไหม ครับไหนลองทำสิครับหนึ่งสองสามลองด้วย
ครูครับ
ลองเลย
You hit me like the sky fell on me ครูมันร้องว่า You hit me like the sky fell on me fell on me มันจะเกินจังหวะ
อืม
You hit me sky
You hit me like the sun on me fell
You hit me like the sky fell You hit me like the
You You hit me like the sky that fell on me fell on me
You hit me like
You hit me like the sky
You hit
You you hit me like the sky You hit me like the sky that fell on me fell โอเคหนึ่งสองสาม You hit me like the sky
You hit me like the sky fell on me fell on me
fell on me โอเค คราวนี้เวลาทำตัวเราจะเป็นอย่างนี้ นะครับฟึบวึบโยก โยกโยกเหมือนโยกนำให้คนโยกตามอ่ะ ซ้ายขวา นึกถึงซ้ายขวาก่อน เวลาทำซ้ายขวาใช่ไหมครับ อ่ะซ้ายครับ เอ้ยขวา อ่ะปึ๊ก เหยียบ เหยียบ เวลาครูยกอันนี้วึบวึบ ต้องเหมือนมีต้องเหมือนยกเพื่อให้มีคนลอด สมมตินี่ส้นเท้า พอเรายกวึบต้องมีอะไรตัดผ่านก่อนแล้วค่อยเหยียบ ยกให้มีอะไรตัดผ่านก่อนแล้วค่อยเหยียบ ตัดผ่านเร็วๆ ขวาซ้ายครับ หนึ่งสองสาม you hit me you hit me like the sky fell fell
You hit me like the sky fell.
โอเคหนึ่งสองสาม you hit me like the sky fell on fell อ่ะดูดีขึ้น เอาใหม่หนึ่งสองสาม you hit me like the sky โอเคครับหนึ่งสอง you hit me like the sky the
Fell on me, fell on me.
me โอเค ตัวยังดูเด็กอยู่ขา
ของผมท่าเหมือนกันมาครับของผมท่าเหมือนกัน
อะไรนะครับ
มาครับ You hit me like, you hit me like the sky fell on me, fell on
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น ครับ ตอนนี้มันอยู่กระจายกันอยู่ ฟังนะครับ อันนี้ครูทำแยกออกมาเป็นสามจุด ไกลๆกัน นั่นหมายความว่าต้องทำท่าให้มี inner ออกมาแล้วทำให้เด่น ถ้าทำไม่เด่นคือฆ่าตัวตาย ท่าพวกนี้เป็นท่าที่เราไม่เคยทำมันเลยรู้สึกแปลกๆ เวลาได้ยินเพลงให้ฝึกทำท่าที่เราทำไม่ถนัดให้ทำซ้ำอยู่นั่นแหละ ให้ทำทำจนกว่ามันจะหาเจอ พอหาเจอแล้วมันจะกลายเป็นตัวเอง ต้องซ้อมนะ หลังจากวันนี้ไปพอซ้อมเสร็จไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรทั้งนั้น มีหน้าที่คือซ้อมของตัวเอง อ่ะพอหลังจากนั้นนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บครับ and I decided you look well on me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  เนี่ย ให้วาดมือเป็นรูปเป็นวาดรูปเป็น curve ผู้หญิง วาดให้น่าดูครับ การน่าดูไม่น่าดูอยู่ที่ตัว fell on me fell fell on โอ้ ดูดูครูก่อน และจำ feeling fell on me fell ดูแล้วเป็นผู้หญิง ดูแล้วเป็นแบบโหวาดถึง curve ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นอยู่หน้าหันหลังอยู่ ครูร้องใส่ผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นหันหลังไม่รู้เรื่องพี่ก็ครูก็ทำอย่างนี้ นึกออกปะมันเหมือนกับแบบทำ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 แกล้งเขาอะแต่อยู่ไกลๆ เหมือนอย่างเงี้ย อ่ะ มายืน ดูผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งเดินผ่าน ครูกำลังร้องเพลงอยู่ fell on me fell เนี่ยนึกออกไหมมีคนอยู่ข้างหน้าเราก็ทำแต่ตอนทำเราต้องแบบ เล่นด้วย นั่นคืออาการของ Playboy ปั๊บ ปั๊บ โค้งตอนโค้งคือเหมือนออกจากเสาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วโผล่มาเสาอีกข้างนึงแล้วก็อีกข้างนึงผู้หญิงเหลี่ยมอะไรตูดเหลี่ยมเหลือเกิน <laughs> โค้งครั้งแรกครับดูนะวึบวึบวึบนะทำสิครับ โยกมานี่เสาวึบ วึบวึบ หนึ่งสองสามทะทะทะโยกตัวให้ดูน่าสนใจไม่ใช่ล็อกโยกโยกโยกเหมือนเป็นลูกตุ้มที่แกว่งไปแกว่งมาครับ โอเคหนึ่งสองสามขาขวาอยู่หน้าเลยหนึ่งสองสามวุ้มวุ้มวุ้มอย่าล็อกครับคำว่าล็อกหมายถึง